เข้าขั้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องเพียรพยายามทำจิตภาวนาให้สุดๆไปไม่งั้นเอาตัวเองไม่ตลอดรอดฝั่ง เราลึกถึง พระวินัยคือศีลของตัวเองไม่ด่างพร้อยเอาเด็กๆน้อยๆรักษาไว้โดยใจที่บริสุทธิ์หากแม้นบริสุทธิ์ที่ไม่ถึงขั้นมรรคขั้นผลแต่บริสุทธิ์ในการรักษา คือใจบริสุทธิ์เข้าใจไหมว่าใจบริสุทธิ์อ้าวฉันพูดกับเธอด้วยใจที่บริสุทธิ์อ้าวฉันพูดกับเธอด้วยใจที่บริสุทธิ์ฉันพูดขึ้นฉันทำอะไรด้วยใจบริสุทธิ์นี่เป็นบริสุทธิ์ทางโลกใช่ให้มันบริสุทธิ์ทางโลกก่อนก่อนที่จะบริสุทธิ์ทางธรรม ถ้าไม่บริสุทธิ์ทางโลกมันก็ไม่บริสุทธิ์ทางธรรมนะลูกนะ ไม่งั้นจมแน่พวกเราถึงการเวลาตายมามหาบุญมหากุศลก็ร่วงหมด อย่างนั้นในนรก สี่ร้อยกว่าขุมนี่พระเถรเนนเจบาตุติกาจึงไหลรวมกันลงจุดนั้นส่วนมากนี่ นี่พูดตามความเป็นจริงที่ได้รู้ได้เห็นมา ในหลักคำสอนก็เป็นแบบนั้น นะพระเจ้ากันนะลูกนะอย่าคิดว่าบรรพชามาแล้วได้บุญมากได้พระอานิสงส์มากใช่ถ้าทำตามหลักคำสอน แต่ถ้าไม่ทำตามหลักคำสอนพระเจ้าบัญญัติถึงโจรห้าประเภทเลย ปล้นศาสนาอ้าวลวงโลกสารพัดที่จะทำ ผู้นี้ได้บาปอกุศลมากที่สุดมากกว่าอุบาสกอุบาสิกาหลายล้านเท่าเป็นทวีคูณ เพราะถือว่าลวงโลก เนี่ยเราพูดตามความเป็นจริงพ่อไม่เคยเป็นไง เล็กๆน้อยๆรักษาหมดจนถึงปัจจุบันไม่มีคำว่าด่างพร้อย ถึงวันเราตายนู่นแหละ นั่นถึงเราจะอนุโลมเราก็มีพินิจพิจารณาเราสมเหตุสมผลของเราไม่ได้มีความหน้าด้าน ความละอายมีอยู่ตลอดนั่นหน้าด้านไม่มีมีแต่ความละอายอยู่ตลอดโอ้ยไม่อยาก จะ เพิกถอนจุดนี้ แต่ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยครูบาอาจารย์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จำเป็นต้องอนุโลมแต่อนุโลมไม่ได้อนุโลมอนุโลมวันนี้แต่พรุ่งนี้เอาใหม่ขึ้นมาใหม่ อนุโลมเดี๋ยวนี้ขณะนี้พรุ่งนี้เรากลับใหม่เราไม่เล่นด้วย ถ้ามากกว่านี้เราก็ไม่เล่นด้วยอีกทำนองนี้นะ เราอนุโลมด้วยเหตุด้วยผลบางสิ่งบางอย่างด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ พระผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็อนุโลมบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าเมื่อครูบาอาจารย์กลับไปแล้วเราก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมของเรา ยกเว้นว่า ด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างพุทธเจ้านั้นก็ อนุญาตใช่ไหมล่ะเหมือนกับอนุญาตตรัสไว้ ถ้าคณะสงฆ์เห็นสมควร ในการเพิกถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆคำว่าเล็กๆน้อยๆก็คืออะไร นั่นเธอต้อง พินิจพิจารณาให้ถ่องแต่คำว่าเล็กๆน้อยๆคือขณะ จิตนั้นขณะเดียวนั้นเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ว่าตลอดไว้นะลูกนะเล็กๆน้อยๆคือขณะนั้นขณะเดียวนั้น อาจจะเป็นนาทีหรือวินาที สูงสุดไม่เกินชั่วโมงแล้วก็กลับสภาพใหม่ปรับพลิกสัญญาปั๊บคืนมาไม่ใช่ว่าเพิกถอนไปเลยนะ คำว่าเพิกถอนไปเลยไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วว่าห้ามเพิกถอนสิ่งที่เราตถาคตบัญญัติและห้ามบัญญัติเพิ่มสิ่งที่เราตถาคตไม่บัญญัติก็แสดงว่าเราอนุญาตนี่คำตรัสที่บอกว่าเราอนุญาตให้คณะสงฆ์เพิกถอนสิกขาบทเล็กๆน้อยๆได้ถ้าว่าเห็นสมควร ก็แสดงว่าขณะนั้น วินาทีหนึ่งเออนาทีหนึ่งหรือว่ากันไปนั่นหรือสูงสุดไม่เกินชั่วโมงเมื่อประชุมอะไรกันเสร็จปุ๊บปั๊บก็กลับเข้าสภาพ เป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีแห่งศีล คือเคร่งครัดรัดกุมเหมือนเดิมนี่นี่ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่าบวชมาหาอยู่หากินบวชมาเพื่อรักษาพุทธศาสนา บวชมาเพื่อรักษาพ่อผู้เลิศในใจโลกธาตุคือพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยไว้ นี่ไม่งั้นโรคร้ายก็จะเข้าสถิตในใจ ที่โรคร้ายที่เหนือวิกฤตโควิด สิบเก้า คือโรคเปรตโรคผีโรคนรกมหาอเวจีนี่อันนี้เข้าวิกฤตหนักกว่าโควิด สิบเก้า อยู่เหมือนก็ทำลายศาสนาตายไปแล้วไม่ต้องพูดถึง แม้อยู่แล้วก็ไม่น่าเคารพเลื่อมใส เฮียท่าทางคำพูดคำจาเหมือนไอ้กุ้ยข้างถนนพวกนี้เป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาอเวจีไม่ใช่ว่าเป็นพระเป็นสมณะ นั่นแหละพวกนี้จึงเข้าขั้นวิกฤตหนักกว่าโรคโควิด สิบเก้า นั่นพระเถรเณรชีกลุ่มนี้หนักชาติกันขนาดนั้น น่ากลัวกว่า โรคโควิด สิบเก้า ระบาดหนักเดี๋ยวนี้มาก นี่พ่อจะพูดอย่างนี้นะ พระเถรเณรชีบาตกุจิกานี่เดี๋ยวนี้ ที่ว่าน่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า เพราะ ความหน้าด้านไม่มีความละอาย ตัวนี้หนักชาติกว่าโรคโควิด สิบเก้า ตัวนี้น่ากลัวที่สุดไปที่ไหนดูกันลูกนั้นแม้แต่ประชาชนคนในประเทศก็น่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า ลูกคิดเอาที่ลูกกันเออพ่อข่มขืนลูกเออแม่นั่งดูจับลูกเลี้ยงให้พ่อเลี้ยงข่มขืนดูเอาที่ลูกเออแม่อายุเท่าไหร่ล่ะอายุสิบสี่ปีแขวนคอลูก อายุหนึ่งเดือนอ้าวอายุหนึ่งปีว่ากันไป ดูเอาที่ลูกนั่นนะ โรคนี้ร้ายกาจกว่าโรคโควิด สิบเก้า น่ากลัวที่สุดเพราะมีอยู่ทั่วโลกดินแดน ทุกประเทศ อย่าว่าแทบทุกประเทศทุกประเทศ มีแต่โรคระบาดตัวนี้โรคเปรตโรคผีโรคนรกมหาเวจีโรคสัตว์เดรัจฉาน อุ้ยอันนี้น่ากลัวที่สุด ไม่มีศีลธรรมของใจ ตัวนี้มันน่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า นะลูกนะเพราะใจของมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เลย แม้นบวชเป็นพระเป็นสมณะก็ไม่เห็นว่าเป็นพระเป็นสมณะตั้งแต่ยังไม่ได้บรรพชามาใจก็ยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่พวกนี้น่ากลัวที่สุด เห็นไหมล่ะ พวกนี้น่าด้านนี้มีความร้าย พวกนี้น่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า อุบาสกอุบาสิกาก็จะกินเดียวกันดูข่าวแต่ละข่าวฟังไม่ได้ดูไม่ได้ มันเป็นประเภทสัตว์เดรัจฉานเป็นพวก เปรตพวกผีอ้าวพวกสิ่งที่ดุร้ายที่ไม่มีศีลธรรมของใจ อย่างนี้โลกนี้มันน่ากลัวนะลูกนะ โลกนี้กำลังจะทำให้ โลก ชิบหายวายวอด คือโรคเปรตโรคผีโรค สัตว์เดรัจฉานโรคพวกนี้มันเป็น โรคที่สามารถที่จะทำให้โลกนี้ชิบหายวายวอดได้เร็วกว่าโรคโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวลูกเนี่ยนี่พ่อพูดให้ลูกหลานฟังน่าจะกลัวมนุษย์ ที่ใจไม่เป็นมนุษย์นี่น่ากลัวที่สุดอยู่ด้วยกันก็หวาดระแวงกันตลอดตลอดอันนี้น่ากลัวกว่าโรคโควิด สิบเก้า ลูกลองพิจารณาดูนะคำสอนของพระเจ้านี่สอนให้พวกเรามีปัญญา อะไรน่ากลัวที่สุด อะไรน่ากลัวที่สุดอะไรชั่วที่สุดอะไรดีที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมนุษย์ สิ่งที่ชั่วที่สุดก็คือมนุษย์ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือมนุษย์ ไปพิจารณาเอา ดีที่สุดจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จนทำให้จิตเป็นจิตอรหันต์ได้ ชั่วที่สุด สามารถทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ลูกลองนึกตึกตองเอา ใครจะดีเกินมนุษย์ใครจะชั่วเกินมนุษย์ ไม่มีใครเกินนะลูกนะ มนุษย์นี้เลวก็เลวที่สุดก็คือมนุษย์นี่แหละ ดีก็ดีที่สุดก็คือมนุษย์ไม่มีใครเกินนะลูกนะพิจารณาเอาลูกนั่นว่าเราจะดีหรือเราจะเลว เกิดทั้งทีนะลูกนะ เดี๋ยวเราก็ตายตายกับคุณงามความดีดีกว่าตายกับความชั่ว โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวเท่าใจมนุษย์ พ่อจะพูดอย่างนี้ โควิด สิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า นี่ไม่น่ากลัวเท่ามนุษย์มนุษย์น่ากลัวที่สุด เขาอยากขยง ที่สุดก็คือมนุษย์น่ากลัวนะลูกมนุษย์ผู้ที่มีศีลมีธรรมยกไว้ ผู้นี้เลิศผู้นี้ประเสริฐ เหมือนกับเทวดามากราบหลวงปู่มั่นภูริสโต อ้าวก็มนุษย์เหม็นกินเหม็นตั้งร้อยโยชน์พันโยชน์ พวกเธอมากราบเราทำไม มนุษย์ที่เหม็นร้อยโยชน์พันโยชน์ก็คือมนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรมขอรับ มนุษย์ ผู้มีศีลผู้ผู้มีศีลธรรม ยิ่งมีใจบริสุทธิ์เหมือนพระคุณเจ้า หอม เป็นร้อยโยชน์พันโยชน์หมื่นโยชน์แสนโยชน์ ทนไม่ได้พวกกับผมก็เลยมากราบครูบาอาจารย์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ผู้มีใจบริสุทธิ์เพราะว่าหอม ทั้งขึ้นทั้งลงทั้งทวนลมทั้งตามลม ไม่มีที่จะอยู่ได้เพราะความหอม คุณธรรมวิเศษศีลก็บริสุทธิ์นั่นใจก็บริสุทธิ์หอมขนาดนั้น นี่แต่มนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม เหม็นร้อยโยชน์พันโยชน์หมื่นโยชน์แสนโยชน์ ลูกลองพินิจพิจารณาเอาลูกจะเป็นผู้ที่หอมหรือผู้ที่เหม็น แยกแยะให้มันถูกนะลูกนะจะกระทำสิ่งไหน ก็พินิจพิจารณาดูตัวเอง ชอบทางด้านไหนอันนี้ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ชอบทางด้านไหนก็ทำเอาใครชอบนรกก็ไปใช่ไหมล่ะใครชอบสวรรค์ก็ไปใครชอบเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปเป็นพญานาคก็ไปเป็นพญาครุฑก็ไปก็ไม่มีใครว่า แต่เมื่อยังอยู่ก็พึงเคารพต่อกฎหมาย ดูแลกันเออให้เป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์บ้างให้เข้าใจลึกไว้บ้างว่านี่เป็นมนุษย์ ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วร่างมนุษย์จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นซาตานผีหาซาตานไปมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นแหละ เราเป็นมนุษย์ซะลูกนั่น ตัวบทกฎหมายแล้วก็เคารพเราเป็นชาวพุทธยิ่งทำยิ่งวินัยเราจะเคารพเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมยอมสละเป็นสละตายกับพ่อเราครูเราศาสดาเราคือพุทธเจ้าลูกก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต